หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยให้ความช่วยเหลือรื้อถอน ซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มเสียหายในพื้นที่อำเภอน้ำยืน ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี พันเอกเอกศักดิ์ ริมธีรกุล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมเครื่องมือ เข้าดำเนินการรื้อถอน ซากหลังคา เก็บสิ่งของเครื่องใช้ ซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำยืน ที่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากเกิดพายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรงพัดถล่มในพื้นที่ ทำให้หลังคาที่มุงด้วยสังกะสีปลิวหายไปตามแรงลม หลังคาร้านค้าของประชาชนพังเสียหายทั้งหลัง บ้านเรือนในพื้นที่เทศบาลตำบลน้ำยืนได้รับความเสียหายกว่า 20 หลังคาเรือน ทางหน่วยจึงเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น ทางนี้หากเกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นในพื้นที่ ประชาชนหรือหน่วยงานต่างๆ สามารถติดต่อมายังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 ให้เข้าดำเนินการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรศัพท์ 045866659